สวัสดีค่ะ วันนี้อามิ้นจะมาทำเครื่องในไก่ทอดกระเทียมพริกไทย
เครื่องในล้างให้หมดกลิ่นคาวเลยนะ อามิ้นก็จะล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู เสร็จแล้วก็นำกึ๋นมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นก็ตำกระเทียมพอหยาบๆ ทีนี้ก็มาใส่เครื่องปรุง ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็รสดี ซอสหอยนางรม แป้งโกกิ ก็ตามด้วยพริกไทย เครื่องปรุงกะประมาณเอานะ อามิ้นก็ทำไม่เยอะ ทำกินแค่สองคน นำกระเทียมที่ตำไว้เมื่อกี้ใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันดี ก็ทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที กระเทียมก็จะเหลือไว้เจียวโรยหน้านิดหน่อย นี้ก็นำกระเทียมที่เหลือมาเจียวให้เหลืองกรอบ จากนั้นก็มาทอดกันเลย ใส่น้ำมันพอประมาณ พอน้ำมันร้อนดีแล้วนะ เราก็ใส่เครื่องในไก่ที่เราหมักไว้ลงทอดได้เลย เกลี่ยเกลี่ยเขานิดนึงให้เขาถึงน้ำมัน แล้วก็ใช้ไฟกลาง ทอดทิ้งไว้สักครู่ให้เขาสุกดี ทีนี้ก็ใช้ตะหลิว คนกลับไปกลับมานิดนึงให้สุกเหลืองดี ดูว่าสุกกรอบได้แล้วนะ เราก็ตักขึ้นจัดเสิร์ฟได้เลย โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เครื่องในไก่ทอดกระเทียมพริกไทย ถ้าชอบก็ลองไปทำกินดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ